ตัวสามสี่โลซื้อเลย
ดีละดีละ
ดีละออกชอบกินก็ไม่เคยเขียนมา ตัวละห้าพันวันซื้อเจ็ดพันวันซื้อเลย
ต้องมีเงินเยอะๆเออ ช่วงนี้เรามีเงินเยอะ
ปลาเก๋าสดกิโลแปดเก้าร้อยนะตัวนึงแม่งก็กี่พันคิดเลย ก็ยังกินหมดทุกตัว นี่เอามาขายมาขายไม่ได้แต่ว่าใครซื้ออีกคนเดียวเพราะเราเริ่มมาขายขายเราไม่เคย แพง ตัวนึงห้าพัน มาลอง รอเที่ยวใหม่อยู่
เยื่อไผ่มาละเราแกะเอาเยื่อไผ่สองห่อใช่ไหม
เดี๋ยวอยากได้กินเลย แล้วแล้วไม่ได้รอ
อะไรคะขนมถ้วยไหมถามได้ค่ะ ขนมถ้วยจีนค่ะแป้งโมเองนะคะใบเตยแท้ค่ะ รับอะไรคะถามได้ค่ะ
บอกขนมถ้วยขนม